ลาเฮชาลา นามิโรทิเนโมฮิชื่อว่า อีนปจปาดาจา ชาลาเฮชาลา นามินโพธิเกโมชิชื่อว่า อีนปจปาเรโบ ร้องมั่วเลย <laughs> นะครับสำหรับ ลายโคโดใช่ไหมโคโดอุลตร้าแมนนะครับที่ของ Netflix ประกอบเสร็จแล้วนะ แต่ว่าคืนนี้คงยังไม่รีวิว เพราะว่า วันนี้ง่วงมากเลย <laughs> เอา ครับสวัสดีครับ เราคงจะนอนแล้วครับคืนนี้ เพราะว่า วันนี้เหนื่อยมากจริง เป็นวันปลายปีงบประมาณที่เหนื่อยมาก นะ อีกสองวันก็สิ้นปีงบประมาณ สิ้นเดือนนี้แหละนะครับ วันนี้ก็คงเปิดพัสดุ มีพัสดุเข้ามาอย่างเดียว ซื้อไปหลายอย่าง แต่ว่าคงเริ่มทยอยมานะ แต่พอไม่ได้ไม่ได้ส่ง อี เอ็ม เอส เลยส่งธรรมดา นะครับ คืออะไรมาดูกัน มาหนึ่งคนหนึ่งไลค์ด้วย ไลค์ด้วย โอเค เปิดพัสดุ DBZ นะครับ ก็ Dragon Ball Z แต่จริงๆมันไม่ในไลน์นี่มันไม่ไม่บอกว่า Dragon Ball Z แต่ว่ามัน Dragon Ball Z นั่นแหละ รู้จักไหม Dragon Ball Z เออ ชาลาโหมีมีกล่องหนึ่งเอองกุลนั่นแหละที่เอามีดเจาะลงไปแม่งโดนกล่องเป็นรอยเลย <laughs> ยังไง เฮ้ย ระวังหน่อยแล้วกันนะครับ เวลาเปิดกล่องเนี่ย บางคนก็กรีดเป็นรอยเลย เพราะว่า บางทีเขาห่อบับเบิ้ลมาไม่ไม่หนาพอมันก็กรีดลงไปได้ระวังหน่อย นะครับ ก็ โอเค อย่าไปซีเรียสมากกับแพ็กเกจ นะครับ แค่ตัวสินค้าตัว figure มันไม่เป็นรอยอะไรก็พอละ เดี๋ยวขอมาใกล้ๆหน่อย ชาลาเฮชาลา นามินาปาเดเปโดดีนุวา อินปะจิปะดาชา เพลงชาลาเฮชาลารู้จักป่ะ ทากามด้วยไว้ เอาทาเอาไม่ทา โอเค การทากาวที่สลักจะช่วยให้กล่องแข็งแรงขึ้น โอเคนะฮะ โอ้ นะ ตัวเนี้ยที่ เป็นท่าน โอ้นะห่อมาดีนะ มี bubble รองด้านบนด้านล่าง เออทำไมตอนนี้ไม่ลองอ่ะ <laughs> อ๋อ กันไอ้นี่หักไอ้ เออ ดีเหมือนกันดีเหมือนกันนะครับ ก็ นะครับ จากใครลืมบอก ก็สั่งเขานี่ตัวที่สองแล้ว ตัวแรกเป็นซูเปอร์ไซย่าโงกุล นะครับ หน่อยหนึ่งเดี๋ยวให้คลิปให้เขาดู นะครับ มาจาก คุณสุทนมโนรา <laughs> ไม่ใช่ คุณสุทนจิระ ศรีสวัสดิ์นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากห่อมาได้ดีต่อใจเหลือเกินนะพัสดุ นะเก็บมีดก่อนเดี๋ยวหกหล่นถูกเท้า โอเค เก็บมีดก่อน เอาเก็บแล้วอะไรแกะวะเนี่ย เอามือก็ได้ไหม เอออ่า โอ้ย โอ้สกอตเทป แต่ต้องใช้มีด เอาไปกันหมดแล้ว โอเค ไม่เป็นไรก็ทำให้ดูเองนะไม่สนใจวิวอะไรหรอก เอ้ยเอ้ย เอ้ย แต่ว่าตัวเนี้ยที่เดอะมอลล์อ่ะวางนะที่เห็น ที่เดอะมอลล์งามวงวานแถวบ้านพี่ก็วาง แต่ว่าเซ็นทรัลไม่วางนี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าทำไมเซ็นทรัลยังวางไม่ถึงตัวนี้นะเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ ที่ไปมาเมื่อวันเสาร์ นะครับ ก็ไม่รู้จะมาหรือเปล่า แต่ว่าตัวนี้ก็ โอ้ยนั่นหนาไปวะ <laughs> ฉีกยากมากเลย ระเบิดลงคงไม่เป็นไรมั้งโอ้โห แพ็กเกจแบบโคตรดี ยากไป ฉีก bubble จะทำให้กล่องพังไหม <laughs> โอเค ก็ต้องใจเย็นหน่อยนึง อ่า อ่า ได้แล้ว อืม อืม โอเค นะครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้เก็บไปด้วย ไว้ลอง โอเค มาเช็คของกัน นะครับ ก็คือ cooler ล่างสุดยอด นะฮะ สวยๆเลย แต่ว่ามันเป็นไม่ใช่ดราก้อนบอลแซดหรอกนะ พี่เขียนไปงั้นแหละ <laughs> มันคือดราก้อนบอล จี ที นะคงไม่เปลี่ยนแล้วล่ะเออดราก้อนบอลซูเปอร์ จี ที อะไรล่ะ นะครับ เป็น ลายสินค้านะคงจะเป็นอย่างนี้เป็นจน จนเลิกผลิตเออจนสิ้นสุดลายเขาแหละดราก้อนบอลซูเปอร์ นะครับซึ่งแอนิเมชันก็มีตัวนี้ไปปรากฏด้วยนะภาคใหม่นะแต่พี่ไม่ได้ดูที่มาจากเกมอ่ะ ที่เป็นเกมเป็นอนิเมะด้วย นะครับดูมั่วน่าดู นะแต่พี่ว่าตอนที่ปรากฏตัวใน ภาค movie นะฮะเก่าๆนะนั่นเป็นยุคเก้าสิบเลย นะครับภาคอะไรก็ไม่รู้ดราก้อนบอล Z The Movie นะฮะที่คูลเลอร์ปรากฏตัวครั้งแรกก็พี่ว่าก็โอเคแล้วนั่นแหละ ปรากฏตัวมาสองภาคนะครับน่าจะมากกว่านั้นหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็ภาคเมทัลคูลเลอร์ก็อันนั้นก็ไม่หนุกไล่หรอก ภาคแรกนะ กล่องหนักๆเลยนะตัวนี้จำได้ว่าที่ห้างราคาจะสูงกว่าเพื่อน แต่ว่าอันนี้จะมีราคาไหมดูไหม นะครับคำเตือน ไม่มีราคาติดมานะ นะครับดูในไลน์นี้กันก็ ที่เซ็นทรัลเวสเกตมีวางถึง ซีรีส์สิบห้านะครับ ก็เต็มเลยซีรีส์สิบห้ารับซีรีส์สิบหกที่เซ็นทรัลเวสเกตยังไม่ลงตัวที่อยากได้ก็คือบาดักบิดาของโกคูตัวกลางนี่นะ แล้วก็คูลเลอร์แน่นอน นะครับได้ตัวนี้มาคงเฉยๆไม่เฉยๆคงแบบค่อยๆเก็บละ นะก็ เมื่อก่อนทียก wave ยก wave สามตัวสามตัว นะครับแต่พี่คิดไปคิดมาไม่จำเป็นอ่ะเก็บตัวที่ชอบก่อนดีกว่าก็อาจจะตัวนี้อีกตัว อันนี้ก็เฉยๆนะครับแค่เปลี่ยนสีผม นะข้างบนนี่ก็อาจจะเอาตัวนี้ รอเซลล์หนักๆก่อนนะอันนี้ก็ เปลี่ยนหัวนะรู้สึกมันเล่นง่ายไป นะฮะแต่ว่าอันนี้ก็โอเคนะเอาไว้สู้เอาไว้เป็นเวอร์ชั่นที่มีไอ้ ร่างวิญญาณด้วยนะอยู่บนหัวด้วยก็น่าสนใจตัวนี้นะ นะครับสำหรับเว็บนี้ก็แน่นอนต้องเป็นคูลเลอร์ กับบาดัก ค่อยๆไป นะได้คูลเลอร์มาก็โอเคละอุ่นใจละ นะครับ ตัวนี้ที่ห้างราคามันจะสูงกว่าตัวอื่นนะเพราะว่ามันตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลย นะครับไม่ได้เอามาเปรียบเทียบแต่ตัวมันจะใหญ่ กล่องก็หนักด้วยนะ โอเคครับเท่านี้แหละเดี๋ยวไปนอนละ <laughs> นะครับวันนี้มีของเข้ามากล่องเดียวเท่านั้นนะครับ See you again next time, my friend. Thank you for watching. Bye bye. คาเมคาเมฮาชิว Dragon Ball Dragon Ball อาชาเด.